มีสาร โอ้ย หน้าคือขี้หายเลยเนาะ ปากกา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ่าวนัทไลฟ์สไตล์ สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวลาวใต้พา มื้อนี้หยุดงานเด้อ ก็ได้พามางมปลาเนาะ สวัสดีจ้า โอ้ย ลงหนองเลยเด้อพี่น้อง ขอบคุณอีหลี FC ช่องสาวลาวใต้ ที่มอบกำลังแรงใจ ส่งมาให้ทุกวันเรื่อยมา ถ้ามักกดไลค์ ถูกใจ คอมเมนต์เข้ามา ขอบคุณมากๆ จ้า ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณมากๆ จ้า สิโซ่ตึกแหให้เบิ่งเด้อ นั่นเด้อพี่น้อง โซ่เบิ่งตึกแห ข้าวโพดขึ้นมาไลค์นำหนึ่งเลิฟ ขอบพระคุณมากค่ะ น้องข้าวโพด ขอบพระคุณมากเลยจ้า ขอบพระคุณมากๆ นะจ้าเนาะ ขอบพระคุณมากๆ จ้า ฝนกะสิตกเลยพี่น้องเอ้ย จักสิได้ปลาหรือบ่ ดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า น้องข้าวโพดค่ะ
โอ้ หมานบ่
เลิฟเลิฟ เพิ่นก็บอกจ้า ค่ะ ขอบพระคุณมากๆ จ้า มาส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องว่าสิได้บ่ ปลากำลังงุ่มอยู่เนาะ อุ้ย ตัวใหญ่บ่ <laughs> อู้ จะมาใหญ่แท้ <laughs> ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเด้อ มามื้อนี้สาวลาวใต้พาพี่น้อง มื้อนี้หยุดงานเนาะ พาพี่น้องมางมปลาเนาะ งมปลานี่เนาะ
ถือขาของมันปอกไปไง
ทำไมมันดื้อ ดื้อจังเลย ดื้อ อยู่ดีๆ เลย สองทั้งสองเลย อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ โอ้ มาให้เขาใกล้หรอก
เดี๋ยวเห็นบ้าง ลงไปแล้ว มึงเนี่ย
อู้ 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 ปลาตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่บ่
ซ้ายให้เบิ่งแหน่ อู้ พี่น้อง พี่น้อง ปลาตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง
โอ้ ได้เฮ็ดหาของ
ปลาเป้วะ
ปลาสูตรบ่
บ่แม่นปลาเพี้ยน เพี้ยนอย่างเงี้ย โอ้ย มีแต่ปลาตะเพียนนี่
โอ้ย ไลฟ์สดอยู่
ปลาตะเพียน
เอามาให้เบิ่งแหน่ เอามาให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่
ตัวน้องนี่ปล่อยปลาตะเพียนที่ไกล
อู้ คือตัวใหญ่แท้
ไปไป ไป ไป ฮะ จับปลา จับมันเนี่ย ปลาตะเพียนบ่
ฮะ
นี่
เดี๋ยวจับปลาหักคอปั๊บเลยแหละ
เฮ้ย
เอาควันทุบหัวกันเลยไปไม่ได้ละนะ หมดก็ต้องแฮเลยเนี่ย
อู้ย
ก็คือจะได้
เดี๋ยวข้ามี
เอาขึ้นมาเลย เอาขึ้นมาเลย
มันมือ มันไปเนี่ย
ขาวๆ เขียวเบิด
ไอ้เนี่ยไอ้พวกขึ้นรถ
โอ้ย
ม่วนไปเลย
คนไหนก็มีอะไร
ปลาตัวนี้เห็ดแบบอยู่ ปลาเขาจะ ลาบ แล้วใครเขียนทองเนี่ยปลาตะเพียนบ่
พวกคุณเถียงเลยอยู่นี่ เถียงมันนี่นี่ ขึ้นตัวนึงวะ ไปวะ
อีกตัวหนึ่งบ่
เวลาแล้วไปหากินหมา กินไง ตั้งแต่
โอ้ย
พูดไปเลยบอกว่า
นั่นเอากันแล้ว
โอ้ย ยก
ไปไป
ยกมาให้พี่น้องเบิ่งแน่โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งปลาคอปลาคอ ไปแล้วบ่
แต่ละคุณพ่ออยู่ใต้
มาเบิ่งปลาคอใน
ไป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 
นักสนางตัวคู่อยู่
ไปเลย
เมื่อเอามาไว้เอง
อย่าดูนะอย่าดูนะโอ้ย
เห็นบ่เห็นมีบ่ถือบ่
อย่าดูนะอย่าดูนะ เออไปดูโอ้ย
เป็นไง ขนาดให้เล่นนี่
โอ้พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งปลาคอปลาคอปลาคันและปลาตะเพียนใหญ่เลยพี่น้องมาดิปลาคอ
ดูขนาดโอ้ตังเราต้องเสียงนี่ ขี่มอเตอร์ไซค์เกิดดิ
นี่เหรอ
ยังคุย
เอาจริงเหรอ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กระมังนี่เหรอ
จริงอย่างนี้อย่างนี้ โอ้ยเอาอย่างนี้
โอ้ยเจ็บ
ไปไง
อู้ เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเนาะ
มันคือมีลวดวะ เอาลวดขึ้นได้เด้อ
โอ้เอาเลย
มีลวดเอาขึ้นเนี่ย ขนาดสองเยียนสองตัว
อู้
ไม่ธรรมดาเลย เร็วเร็ว
<laughs> เดี๋ยวล่ะปลาคอเลยหรอ
ว่า
คอยตามอยู่จ้ามันอยู่บ่
ไปคุ้มมันเอามัน
บัวมันสูงกดบ่ลง
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
ที่เรา
มางุ่มปลาน้ำเด้อกะมางุ่มปลาเด้อมื้อนี้เด้อ
มันขึ้นน้ำด่างบัวนี่เด้อ
อย่างนี้ถึงเลย อย่างนี้ ถึงเอาบอล
ที่แรกคอยตามมันตีนแฮอยู่
ที่เอาบอลบอกตรงนี้นี่กัน นี่เป็นบัตรเฮียนไงกันเลย ผมไงเนาะเสีย
ป้าบุญสวัสดีค่ะ ดีใจ ดีทุกทุกท่านจ้า ขอบพระคุณมากมายเลยค่ะ เล่นน้ำสนุกเลย แม่นจ้า มาจับปลาได้จ้ามื้อนี้
อ๋อเป็นตัวว่าอ๋อตัวเขาคุ้มไฟสัตว์เอาแห้ง ไฟสัตว์เอาแห้ง
สวัสดีจ้า วิภาวีเนาะขอบพระคุณ ฟ้าลาวไกลบ้าน ขอบพระคุณมากค่ะ
โอ้ย
ไม่ใช่อยู่
ขอบพระคุณมากเลยจ้า โอ้กำลังสิได้ปลากำลังสิได้ปลาตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตอนนี้ตัวนี้
คือเบา
อีนี่บ่ ลุ้นลุ้นลุ้นมาลุ้นกันปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง
ต้องแขน แขนนี่นั่ง
เด้อพี่น้องเด้อเด้อพี่น้องเด้อปลากำลังสิขึ้นมาเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวใหญ่บ่
เด้
ใจเราจะมึงด่ากูเนี่ยมึงเรียกด่า
โอ้ครูก็อยู่ไกลซะดอก
น่าไปไปนะ เฮ้ยลงไป ไปจะไปเลยเอาใส่แล้ว น่ อายุเนี่ยอยู่ได้กระติกนะ
วันนี้ได้แต่ปลาคอ